อันดับแรกเราก็มาต้มเส้นกันนะครับผม หลังจากน้ำเดือด ต้มเส้นให้สุกนะครับ หลังจากเส้นสุกเราก็จะล้างทำความสะอาดนะครับผม ลวกเส้นเสร็จเราก็จะมาลวกผักต่อนะครับผมเลย หลังจากลวกผักลวกเส้นเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะมาทำน้ำปลาร้ากันเลยครับผมใส่ปลาดิบกะปิลงไป ผงชูรสนิดหน่อย ก็น้ำตาลนิดหน่อย ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ หลังจากที่เราลวกผักลวกเส้นเรียบร้อยแล้วครับผม น้ำปลาร้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาปรุงกันแล้วครับ เราก็ใส่ พริกลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้าของเรา ใส่ไปเลยครับผม ปรุงเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมากินครับผมเนี่ย ข้าวปุ้นซาวว่ะ มาครับ เด็กเส้นข้าวปุ้นซาว